แล้วก็เออหนึ่งห่อมีห้าซองเด็กกินดีผู้ใหญ่กินได้ใครที่ไม่กินผักใครที่มีลูกมีหลาน
อืม
นี่จะกินไหมจ๊ะ
ก็คือเอาไปกินได้เลยนะคะตัวนี้เหมือนกับว่าเป็นปีโป้เด็กอะไรอย่าง
อ
วางเลย
นี้อืมื
ม ตะกร้ามายังคะ
กำลังค่ะ
โอ้โหพี่เมย์มีห้าพันหรอ
เลิศเลิศเลิศ
คนดูสี่แสนห้า
มี มีเอาจริงๆมีหมื่นหนึ่งความจริงคือมีหมื่นหนึ่ง
เออเอาหมื่นหนึ่งเหอะหมื่นพี่พี่คนดูห้าแสน
เอาพี่ที่พี่ทำใจหนูไหมนะ
เร็ว
อ่ะขออีกคำสุดอ่ะเดี๋ยวเรามาเคี้ยวกัน
เออ
อ่ะพี่เน่ครับ
เอาไหม
นี่นี่มากินอันนี้ไม่ให้กิน
ขอ
อุ้ยมีช็อกโกแลต
อ่ะ
content creator อยู่ตรงนั้นนะได้
ด้วยมีช็อกโกแลต
อ่ะกินช็อกโกแลตก่อน
อ๋อตัวที่กินนี่อยู่
ๆ ไปติดแต่ใจแตงโมแล้ว
พี่ถ่ายดารา
แตงโมน่าจะหวานนะ
วิดีโอนะวิดีโอนะ
อันนี้เอาเอาเอาหมายลูกโซ่
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะ เอาพี่โอมาพี่โอนี่
ตาปี้ตามใจคนละหนึ่งเด้อเด้อ
อ่ะพี่บิ๊กพี่บิ๊กให้โมเน่พูดหน่อยอุ้ย
มันติดใจแตงโมอยู่ดิ
เออมองหน้าพี่ไม่หยุดเลย
น่ารักมาก
เราต้องมาทางนี้หน่อยอร่อยไหมครับ
ตะกร้ามาแล้วนะ มีแค่หมื่นบ้าน
หมื่นบ้านร้อยห้าสิบบาทใครมีลูกไม่กินผักใครไม่กินผักตัวนี้เป็นผักห้าสีแม่เอาขายก่อนเป็นแบรนด์ของโมเน่เองนะคะผักห้าสีผักห้าสีสารอาหารครบถ้วนเด็กบ้านไหนเบื่อผักกลัวเหม็นเขียวต่างๆไม่ต้องกลัวเลยตัวนี้รสชาติอร่อยมากนะคะถ้าสมมติว่าเราไม่มีลูกก็ซื้อไปฝากคนที่รักได้นี้ก็คือราคาดีมากเปิดตัวที่นี่ที่แรกนะคะ
ผู้ใหญ่กินได้เหรอพี่เมย์ ค่ะ เออยูจิน ยูจินกินเจลลี่ผักโชว์น้องๆหน่อยได้ไหมอุ้ย
นี่นี่อร่อยไหมคะ
ยูจินกินเห
อร่อยไหมคะ
กินกิน
รอ
โซโซกินไหม
อยู่
ไหนดูสิลูก
ได้ได้
อ่ากินโชว์หน่อยค่ะ
มามา
เออ
บีบให้บีบ
อ่ะขอให้พี่เน่ด้วยพี่ยูจินก็มี
เอง
อ่า
ชนกับน้องอย่าง
อ่ะโซซี่ด้วยครับโซซี่ชอบวันนี้
เฮ้ยโซซี่กับโมเน่กินได้ด้วยเหรอ
โซโซครับชน
ค่ะชนกัน
ไม่เจอ
อืม
พี่ตามใจหนูไหมบอกของเฮ้ย
พี่ทำได้หนูไหม
โน
พี่ตามใจหนูไหม
อ่ะโซโซพูดเลยพี่ตามใจไหม
พี่พี่ตามใจหนูไหมอย่างนี้นะ
พี่ทำได้หนูไหม
อ๋อ
เออ
พูดดี
อ่ะใครพูดเอานี้ไปกิน
อะไร
อร่อยไหมคะ
อร่อย
รีวิวตามจริงอ่ะ
เอาอีกเอาอีกได้ไหมเอาอีกได้ไหม
อ่ะโซซี่โอ้
ตะกร้ามาแล้วนะ
ตะกร้ามีมาแล้วคนละหนึ่งเด้อ
พี่เมย์ให้ โอ้โห พี่เมย์ พี่เมย์ยี่สิบล้านแล้ว อือหือ
อืมเลิศ นี่พี่พี่เน่หนึ่งเด้อห้าเด้อแปดเด้อ
เอามาง่ายมา
เด้อเด้อ
ต้องบอกนี่บอกนะเจนสิลูก
หมูหมูหมูเด้ง
อันนี้ เอากินอันนี้อร่อยดีกว่า
นะ
ยิบกินเองยิบกินเอง
อะไร
เอา
ของพี่ยิวนะเขาให้กินหรือเปล่าลูก
ถ้าอยากกินแตงโมบอกว่าหนึ่งเด้อได้ไหมคะ แน่
อืม
กินแตงโมพูดว่าหนึ่งเด้อได้ไหมคะ
นี่นี่มองนะบิ๊กนะ
แต่พี่มีช็อกโกแลตด้วยเหรอ
ให้น้องเขาเล่นไปตัวอย่างนั้น
เอาช็อกโกแลตคำหนึ่งมา
ไม่ พี่เมย์อยากให้พูดหนึ่งเด้อไง
จบอ่ะให้พี่พี่เต็มที่ก่อน
นี่ก็กดกันสนามมันไหวไม่รู้จะกดยังไงอยู่แล้ว
ขอคนละหนึ่งเด้อให้กับ เอฟ ซี ยูจีนโมเน่
อืม
โอ้ถ้าวันนี้ไก่เจื้อนมานี่
วันนี้มาแล้วไว้โทษลูก
ไม่เป็นไรค่ะวันนี้
ไม่เป็นไรค่ะ
แตงโมตกครับซื้อแตงโมมาเพิ่มหน่อยครับ
กระโดดนะ
อ่า
พ่อ
ได้ค่ะลูกป๊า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 
อ่า โดด
กระโดดนะ
กระโดดน้ำที่ไหน
กระโดดตรงนี้
กระโดดนะ
กระโดดด้วยเดี๋ยวให้น้องเล่นด้วยได้ไหมเล่นนะ
ได้
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องเล่นด้วย
อืม
อืม
หนึ่งเด้อหนึ่งเด้อ
โมเน่
โมเน่จ๋า
อ่ะ
แต่เขาเรียกพี่ยูจินแป๊บนึง
ลืมเช็คออเดอร์เลยว่าเป็นไงบ้าง
น้องโซจ๋า
คนละหนึ่งเด้อนะคะวันนี้ไม่รู้จะขายอะไรแล้วเอาแบรนด์ของโซโมเน่มานะคะก็ใครอยากอุดหนุนก็เป็นเจลลี่ผักรวมผักห้าสีนะคะคือ
อืม
ก็จะได้สารอาหารจากผักที่เต็มที่แล้วก็ครบถ้วนนะคะจะส่งผลให้สุขภาพดีร่างกายแข็งแรงนะคะขับถ่ายดีแล้วก็เสริมภูมิให้กับเด็กๆเพราะเด็กในวัยนี้ไม่กินผักอยู่แล้วอาจจะแบบกลัวการเหม็นเขียวต่างๆแม่ก็เลยเอาตัวนี้มาผู้ใหญ่กินได้เด็กกินดีแน่นอนนะคะ อ่ะ
อยู่บ้านตัวเอง
อันนี้นะครับเป็นแบรนด์ของน้องโมเน่กับน้องโซเลยนะพี่เม
เออ
หกพันบ้านแล้วพี่เมย์
ย์ทำให้ลูกเลยนะ
เอ้ยพี่มีแค่หมื่นชิ้นแล้วพี่หมดหมด
หก หก
รายได้ทุกบาททุกสตางค์นะครับเข้าน้องโมเน่กับน้องโซนะครับเป็นทุนการศึกษาให้น้อง
ใช่
เออ
นะครับ
ถูกต้องโซเมดด้วย
ไม่หักค่าใช้จ่ายทั้งบาท
โซเมดไหมสรุป
โซเมดคืออะไร
ห้าแสนคนดูพี่
ห้าแสนนะ
ห้าแสนห้าแสน
ชื่อชื่อว่า
คนในท้อง ยังไม่รู้เขาตั้งชื่อให้น้องโซเมดโซเมด
โมเนี่ยเหมือนยูจินเลย
โซเมดโอ้ยชื่อดีนะ
ตอนตอนที่เรารู้เพศอ่ะ
โซเมดแปลว่าอันนี้เนี่ย
เด็กๆจะ spoil คนหมดเพราะว่าเขารู้อ่ะ
ใช่
แล้วมานั่ง spoil ในไล่มันเนี่ย
ใช่เขาบอกหมดเลยพี่ไม่ได้เก็บไว้เป็นความลับเลยเลย อืม
อืมพี่เมย์ยอดไปล้านสามแล้ว
โอ้โห
ยังไม่ได้ขายเลย
โอ้โห
เออเออสนุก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 ห้าแสนคนดูครั้งแรก
ขอบคุณทุกคนมากวันนี้ร้อยห้าสิบบาท อุดหนุนน้องนะคะฝากสินค้าตัวนี้ด้วยฝากอุดหนุนน้องด้วยนะ
อืม
<laughs> พี่ยูจินแต่ขอดูเล็บพี่ยูจินสวยไหมไปดูเล็บพี่ยูจินสิ
ยูทำไมลูกยูเขิน
สวยไหมลองดูสิ สวย แล้วมีลาบูบูใหญ่ไหมใหญ่ๆไหมเนี่ยมา
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยอยู่แม่เมย์เลยอยู่แม่เมย์เลยลูก
หนูไม่
โมเน่เขาชอบเพราะว่าเขา
ดูนี่มองอยู่กินดิ
ใช่เขาจะเป็นแบบเด็กที่โตอ่ะเขาทำตาม
ดูมองมอง
ระวังง่ายระวังง่าย
พี่เมย์
ค่ะ
ล้านห้าแล้วเก้าพันซองแล้ว
โอ้ หมดหมดแน่นอน
จิ้มตะกร้าครับจิ้มตะกร้า
หมดแน่นอนค่ะทุกคน
เจลลี่ไฟเบอร์เอ้ยไม่ใช่เจลลี่ผัก
อุ้ยตายแล้ว
เจลลี่ผักสำหรับเด็กๆนะครับแล้วก็คนในครอบครัวกินได้ทุกคนนะครับอันนี้ใครลูกใครไม่กินผักนะครับกินเจลลี่ตัวนี้ก็ได้วิตามินจากผักไปด้วยนะครับนี่ดูนะครับว่าหลังซองมีวิตามินในผักอะไรบ้าง
อืม ใช่ผักห้าสีเลยค่ะทุกคนก็คือสีแดงสีม่วงสีเขียว
อืม
เออมาหมดมาครบผักห้าสีนั่นแหละก็ส่งผลให้เด็กที่ไม่กินผักหรือขาดสารอาหารนะคะอย่างใครอยากให้ลูกๆเติบโตมาอย่างแข็งแรงเพิ่มภูมิคุ้มกันดีพัฒนาการดีแบบนี้เมย์ก็คิดว่าตัวนี้เหมาะสมเพราะว่าเด็กอ่ะมันไม่กินอยู่แล้วจริงๆด้วยตามวัย
ใช่ ครับ ครับพี่ อืม เพราะว่าใครมีลูกนะครับน่าจะรู้ว่า
แต่เข้าใจ
เด็กๆไม่ค่อยกินผักนะครับให้ลูกกินผักยากนะพี่นะ
พี่เนพี่
ใช่ใช่ใช่
ก็เลยต้องเติมด้วยอันนี้
เมย์ล้านล้านแปดแล้ว
เลิศเลิศ
ร้อยแล้วร้อยแล้วร้อยแล้ว
วันนี้เก่งเก่งไปแล้วไม่ตีตรงนู้นเลยเหรอ
เอ๊ะ เห็นแพมเพิร์สไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไร
นาบิ๊ก
ครับ
มีโอกาสไก่เถื่อนจะมาไหมวันนี้
ก็ได้สบายมาก
ได้ได้ไก่เถื่อนไก่เถื่อนไก่เถื่อน
อุ้ย ในนี้มีคนร้องไก่เถื่อนได้เหรอ
ไม่ไม่ได้
เฮ้ยไข่ร้อนไก่เถื่อนได้
ร้องกันไม่ได้ไก่เถื่อนร้องไม่ได้
มันมันต้องมี
เฮ้ยเดี๋ยวมีอะไรแปลกๆลิฟลิฟขออะไรนะ
ลิฟต์ลิฟต์ตรงนั้นไม่ได้
ลิฟอยู่ในมือลิฟอยู่ในมือ
อันนี้คือของอะไรที่ลูกกูไม่เคยเห็นอันนี้ได้ไหมเฮ้ยบิ๊กมันเป็นครีม นี่แหละบีบให้น้องหน่อยบีบใส่มือให้น้องหน่อย
มามามาตรงนี้มาตรงนี้
นี่นี่บีบใส่มือให้น้องหน่อยค่ะเดี๋ยวเอาให้คนละอันเยอะๆเทที่มือเลย
ใครจะเอาใครจะเอา
ใครร้องไก่เถื่อนเดี๋ยวแม่ให้ใส่มือพี่ยูจินนั่งตรงนี้ค่ะ
ใครเอาดังๆนะ
ยัน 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 อังบ้าน ตกกาที่ชา ยัง
เออนอนได้ไข่ปลุก ใหญ่ไหม เฮ้ย นอนได้แม่ปลุก
น้องใหญ่
อ่ะเดี๋ยวโมเน่ร้องต่อนะ
ไม่ได้อยู่
โอ้ยน่ารักจัง
ตั้ง ตั้งดังดังบ้านหน่อย แม่บุ๊ก
เออ
เออแม่เอาร้องแบบเวอร์ชัน
ไอ้บุ๊ก
เออ
เออใหญ่ปุ๊บ
มาร้องแบบช้าๆนะบีขอร้องขอแบบช้าๆพี่ๆเขารอฟังพี่ยูจินนั่งนี่เลยลูกมาดู
นี่นี่มามา แบมือแบมือใครจะเอาใครจะเอาแบมือ
ซีนนี้ด้วยกัน
มานั่งดีๆนั่งดีๆ
ยูจินนั่งนี่เดี๋ยวเดี๋ยวนะเมย์เอาของในรถให้อีกมีมีอีกมาที่ทาเล็บสีชมพู
อ่ะแบมือนะ
มา นั่งตรงนี้
ชอบความชอบความพี่เมย์มากจริงๆมันนั่งมาติดซีนนี้เลยซีนร้องเพลง
เออขอร้อง
หอมอ่ะมาแบมือแบมือ
อ่ะ แล้วเดี๋ยวแบมือกันนะเดี๋ยวนะบิ๊กจะใส่มือให้นะบิ๊กจะใส่มือให้
เลียวกว่าเราอีก เลียวกว่าเราอีก
ไก่เต้นเธอดังๆนะ
อ่ะพี่ยูจินแบมือมานะ
ดังดังดังบ้านหนูก็ได้แต่นอนไหนแม่บุ๊ก
อ่ะพี่ให้พี่ยูจินด้วยพี่ยูจินในมือด้วยค่ะเออหอมดีนะแต่ว่าอ่ะทาแกล้ง
ที่ที่ยูจิน
มันคืออะไร
ๆหอมไหมลองดูสิหอมค่ะ
จับป
อืมู อาจับปูดำแถมนะยูจินร้องได้ไหมคะจับปูดำ
จับปูดำ
อ๋องั้นยูจินร้องไป อ่ะเอาอีกเอาเยอะๆนะเอาเยอะๆเอาเยอะๆอ่ะ
เอา อ่ะจับปูดำก่อน
ใช่
ร้องสิแม่จะให้เยอะๆหอมไหมคะ สวอปค่ะ
อืม
โอ้
เอ้ยหอมไหมยูจิน
ลมหมดออกมา
หอม
อืม
ไปแต่ไปเซเว่นกันลอกเด็กดีกว่า
อือหือ
<laughs> เท่าไหร่หมดยัง
พี่เมย์หมื่นสองแล้ว
หมด
โอ้หมื่นสองเหรอ
ซองซองหมด
ได้
เก่งมาก
คนละหนึ่งกล่องได้นะปะ
สองล้านบาท
เออลด
อืม
จบ
โอ้ยสุดยอด
อยากมีของขายเนาะห้าแสนคนดู
แต่มันมีแบบกล่องอีกถ้าไปไปได้เจ็ดพันกล่อง
มาสิ
ก็นั่นน่ะกล่องเดียวกันแบบนี้เลยขอแบบกล่องขึ้นหน่อยแบบกล่องแบบกล่องตรงนั้นอยู่ไหน
เขาบอกว่าราคาดีดนะจริงเหรอ
ไม่ไม่ดีมันจะเป็นแบบแบบซองกับแบบกล่องค่ะ
อ๋อแบบซองหมด
แบบซองมันหมด แบบร้อยห้าสิบบาทหมดแต่ว่าเดี๋ยว
ยูจินเขินครับเวลาคนเยอะๆยัง
เฮ้ย
เออ
ไม่แผงฤทธิ์ยังไม่แผงฤทธิ์
แต่แต่เขาเข้าง่ายมากเลย
เริ่มแล้วเริ่มแล้วแต่ว่าเขารู้งานนะหมายถึงว่า
อืม
แต่เราใช่
เรียบร้อย
แต่พี่ขอเรียกอันนี้ออกได้ไหมคะ
เขาจะเอ็นดู
เออ
พี่ขอลูกลูก
น้องตัวเล็กๆมาก
อืมใช่ยูจินเล่นกับน้องเลยเพราะเดี๋ยวนะไปทำเซเว่นหน้าปากซอยซื้อได้ไม่อั้น
ถึงถึงถึง
บ้าน
จบ
มีเด็ก
แล้วบ้านอยู่ยูมีเซเว่น
ชอบ ชอบมากฉันชอบเดี๋ยวซื้อเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเซเว่นกัน
อยู่บ้านอยู่
ได้อยู่ตรงนี้ไงใช่ไหม
อืม โอ้ยเด็กอะไรตกอยู่บนหัวป้าเนี่ยรู้
ใช่ โอ้ โอ้
ไม่มาก่อน
พี่พี่ถ่ายไปเยอะถ่ายแต่ละคนไว้เลยซูมหนึ่งซูมสองอ่ะตัวเดียวกัน
โมเน่เอง
อืม
ตัวเดียวกันเอานี้ออก อันเดียวกัน ถ้าไปต่อได้เรื่อยๆ ขอคนขอคนละหนึ่งเด้ออันเดียวกันอยู่แต่ว่านี้เป็นตัวใหญ่สิบห้าซอง
ไหนบอก พี่ตอนนี้จะไปหมื่นบ้านแล้วพี่รู้ยัง
อืม แล้วนูนิวเทรียลด้วยใช่ไหมคะ
มีนิวเทลก็มานิวเทลก็มีแต่พี่กลัวเขา
ตอนนี้ขึ้นนิวเทรียลแล้ว
เอาเหรอได้เท่าไหร่ก็เดี๋ยวเราแบ่งกัน
ใคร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 ขึ้น
เท่าไหร่เราแบ่งกันอยู่แล้วไง
เดี๋ยวนะ
โมเน่
เท่าไหร่ก็แบ่งกันวันนี้ใครอุดหนุนน้องอันนี้ลูกบ้านไหน ลูกบ้านไหนไม่กินข้าวกินข้าวน้อยเบื่ออาหารซึ่งเด็กอ่ะพอเขากินยากเนี่ยเราจะกังวลว่าเขาจะขาดสารอาหารไหมจะโตไหมพัฒนาการจะช้าไหมจะดีไหมใช่ไหมตัวนี้จะกระตุ้นให้เด็กอ่ะเจริญอาหารมากขึ้นแล้ว
อืม
อืม
ก็ส่งผลให้ระบบขับถ่ายดีแล้วก็ภูมิคุ้มกันดีนะคะถ้าเห็นโซโมเน่กินเก่งใครอยากให้ลูกกินเก่งแบบโซโมเน่หรือพัฒนาการแบบโซโมเน่เริ่มต้นจากตัวนี้เลยกล่องชมพูนะคะส่วนตัวนี้ก็อุดหนุนอะไรก็ได้แต่ว่าทุกๆอย่างอ่ะทำจากคนเป็นแม่ที่แบบให้ลูกได้กินของดีเออวันนี้ทุกๆออเดอร์ก็เดี๋ยวแม่ก็จะแบ่งกับยูจินนะจ๊ะ
เอ
<laughs> ไม่ต้องห่วงแม่ไม่ได้นะแม่ก็จะแบ่งกับแม่เจนนี่นะกับยูจิน
อ น่ารักพี่เมย์
แบ่งยังไงนะครับ
เออเดี๋ยวมึงไปเคลียร์กันหลังบ้านได้เท่าไหร่เดี๋ยวกูก็คือกลางเอาไปเลยมึง
เออ
อ๋อ
เอากี่บาท <laughs> เออเอาไปเถอะ
เราไม่มีการไอ้นี่กันนะ เราแฟร์กันนะ
อืมเอาไปเลยเดี๋ยวของมากี่บาทพี่ก็ให้ไปนั่นแหละ
เอา
พี่เมย์แล้วเรื่องนั้นเป็นไงอ่ะ
นิวเทรลกับนิวเบอรี่
ฮะ
เรื่องนั้นเป็นไงอ่ะ
เรื่องไหน
เรื่องเหล็กในท้องน้องอ๋อแข็งแรงดีไหมแข็งแรงดีโอเค
อ๋อ ดีมกรามกราออกแล้วเดี๋ยวมาช่วยอีกคนนึงแล้วเราก็จะเปิดโปรเจกต์ด้วยกันใช่ไหม
อ่า แล้วเรื่องนั้นเคลียร์หรือยังพี่
ยังไม่เคลียร์ค่ะร้อยล้านรอจ่ายอยู่
โอ้โห
มันไม่จ่ายไง
ใครแต่
<laughs> มันไม่จ่ายไง
ยังยังไม่เปิดประเด็นเลยว่าเรื่องไหน
กูก็ไปเรื่อย
อ้าว มาไปเรื่อยไปเปื่อยมากโอ้ยตอนนี้พี่เมย์แตกแตกแสนอีกแล้ว
เลยว่าเล่นเอาชวนน้องไปเล่นหน่อยสิว่าใกล้ๆกันพี่ยูจินมีอะไรอีกที่มันดูสิ
แสนแล้ว ไม่ต้องทำอะไรเลยเหรอ
อะไรอะคะ
งงมาก
นี่เราขายของแบบแค่ตั้งโชว์เหรอ
ได้
อันนี้ดีมากถ้าใครมีลูก
อ่ะโมเน่กินโมเน่กิน
มีลูกนะอ่ะให้โมเน่กิน
โมเน่นี้คืออะไร
โซโซ อันนี้ก็มีนะโมเน่กินโชว์พี่ยูจินเลยโมเน่กินโชว์พี่ยูจินเลยค่ะ
โมเน่นี้คืออะไร
ชอบเวลาโมเน่เรียกน้องน้องโซ
โซซี่กินไหม
น้องโซ
นี่นี่นี่เดี๋ยวพี่ยูจินดูโมเน่นะคะโมเน่กินเก่งมากเลยค่ะโมเน่จะโชว์พี่ยูจินอย่าเอาของโมเน่นะ
โอ้โห
โอ้ยเอาไปแล้วเดี๋ยวให้พี่ยู เดี๋ยวพี่ยูจินอย่าแย่งของโซโซนะ อันนี้มันของโซโซ โอ้ยไม่ได้ไม่ได้
น้องกินเหมือนน้องไหมครับ
การเลี้ยงเด็กต้องจิตวิทยาโคตรแน่น
ไม่ได้นะ ไม่ พี่ยูจินน้องขอสองพี่ยูจินอย่าแย่งนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวน้องโมเน่ชอบมากเลยอร่อยมากให้แม่ยูจินด้วยแม่เขาด่าไหมเนี่ย
เอามา
อืม
เอาไหมคะให้พ่อแกะให้เออ เอาเก็บไว้โอ้โห มันกินแบบนี้นะคะพี่ยูจินขากรอกปากได้เลยค่ะ
วิจินอยากชิมไหมลูก
เออกินได้กินได้นะป๊อปแป๊บเหมือนอร่อยของเด็กเอาไหมกินได้ลูก
อืม
อืม
พันบ้านแล้วพันบ้านแล้วพี่เมย์นิวเทรียมีกี่กล่อง
แป๊บแป๊บแป๊บ มีเยอะห้าพันหกพันมีเยอะ
โอ้โหอันนั้นเยอะเหรอ
แต่พี่ผลิตได้เลยคืนนี้ถ้ามันมา
อืม
หรอ
เท่าไหร่
เซ็งไม่อัน
ไม่อั้นตัวเนี้ย
เอออ่ะเดี๋ยวเรามาจับเวลาให้นิวเทรียสักห้า
เออ
เออเออ
นาทีดีกว่า
เออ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 
เออได้ โอ้โอ้โอ้พี่โอ้ยโอ้ยทำไมแรงเยอะกันทั้งคู่เลยอ่ะ มา สู้ๆทำไมแรงเยอะกันทั้งคู่เลย
แล้วเตียงไม่หันมาก็โดดกันอยู่
อืม
หันอยู่ตลอด
ไหน
นี่เห็นทั้งหมด
ไม่เห็นยูจินเลย
โอ้โอ้โอ้
อ๋อยูจินอยู่ฝั่งนี้โอ้โซโซโซอ๋ออ๋อ
โอ้โอ้โอ้ โซโซ
เออเออโซนุกแล้วโซนุกแล้ว
โซนโซนนั้นมันหินนะลูกข้างหลัง
ใช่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 ไปไปนั่งกับพี่ยูจินไปนั่งสวยๆไปดูเขาลูกเขาเรียบร้อยมากเลย
โซตัวจริงหล่อเนาะ
เอออ่ะกินได้เลยเนี่ยโมเน่สอนพี่ยูจินกินยังไง
ใครนะ น้ำชา
กินอันไหน
ได้รอแล้วแป๊บนึง
กินอ่ะเนี่ยสอนในนะกินไปกินยังไงนะเวลาเอานี้ต้องอ๋อต้องอ้าปากค่ะพี่ยูจินไปทำไงต่อคะอ้าปากเสร็จอ่ะ
ไปไปเราเลยเลย
อ้าปากโอ้พี่ยูจินทำเป็นไหมโอ้เก่งเก่ง
โอ้ มันเป็นยังไงคะลูก
เก่งเหมือนหนูเลย
อันไหน
โอ้โหโชว์โชว์กันใหญ่เลยไปเดี๋ยวไปเซเว่นกันลูก
โอ้
อร่อยปะเดี๋ยวแม่พาไปเซเว่นเหมาเลย
เก่งมากเลยลูก
เออ เอ
อ๋
ใช่
อ
อแข็งแรงจะได้โตโต
ก็เป็นราคาพิเศษทุกคนคือฝากอุดหนุนด้วยโซโมเน่เป็นแบรนด์ที่ตั้งใจทำนะคะเพราะว่า
ยืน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 
เราก็เป็นแม่แล้วก็เลยคัดสรรสิ่งดีๆมาให้ลูกคือเราเข้าใจทุกอย่างว่าลูกคือสิ่งความรักที่เรามีก็คือเทิร์นมาเป็นสินค้าตัวนี้นะคะใครที่
โม
อืม
มีลูก
เน่
มีความมีหลานมีคนที่รักก็อืม
จ้ะ
เขาบอกไม่ได้ค่ะเพราะว่าเราจะไม่โป๊โป๊กันไม่ไม่มีใครโป๊โป๊เลยทุกคนแต่งตัวสวยมากเลยพี่ยูจินโป๊โป๊ไหมไม่โป๊สวยจังเลย
ล็อกกีตาร์หมดนี่
ใช่ โมเน่ก็สวยค่ะ
ป้าดูชุดอยู่
โอ้ชุดอยู่ยูใช่
ค่ะ สวยค่ะ
ใช่ใช่
ไม่โบบาซ่อ
ใช่
ข้างในนี้ก็ไม่โป๊
ใช่เห็นไหม
จ้า เก่งมาก
ใช่ เห็นไหมดูพี่ยูจินเป็นตัวอย่าง อร่อยอ่ะ
แล้วแล้วมองยูจินไม่วางตาเลย
เลิศ
รู้งานมาก
นะ
รู้งานมาก
นั่งดีๆลูกนั่งดีๆ
ชอบ ชอบมองเนี่ย
ชอบเดี๋ยวก็กลับไปพูดถึงไม่หยุด อืม โอเคไปนั่งกับพี่ยูจินแปะแล้วหมดเวลายังของเรา
เล่นได้เลยลูก
อืม
เอ้ยเดี๋ยวเดินเดินเดี๋ยวเดินเดิน
อ่าให้กดอีกสามนาทีนะ
อ่ะกดอีกสามนาทีฝากด้วยนะคะเผื่อใครซื้อช่องอื่นไม่มีถูกกว่านี้แน่นอนนะคะวันนี้ก็เป็นราคาพิเศษมา โอเคไปเลยค่ะนั่งกับพี่ยูจินเห็นไหมพี่ยูจินนั่งเรียบร้อยก็เลยไม่เจ็บ
นึกภาพออกเลยพี่เมย์กับเจนนี่คือเลี้ยงลูกไปขายของไป
ร้อยใช่ค่ะ ไหนดูดิแม่เอา หายแล้วไม่
อ๋อเจ็บ
หายแล้วเห็นปะ แม่โอมเพียงเลยก็ทำหายเลย
ได้ทำโมนี่
ไม่ได้ของพี่จูจินด้วย หายแล้ว หายเลย
ได้ทำ
แล้วเดี๋ยวไปเซเว่นกันก็ไปซื้อไอติมได้ไหม
น่างง
เออได้เอาจูจินเอากี่อัน จริงเหรองั้นแบ่งแบ่งให้โมเน่ด้วยได้ไหม
โอ้มีชิมนะ
อ๋อ
อยู่ได้
อยู่ให้หมดเนี่ยไหมลูก
หอมไหมโมเน่เอาไหมคะเอาไม่ได้เอางั้นยิ้มไหมยิ้มให้พี่ยูจินหน่อยค่ะ อ่ะยิ้มให้ไม่ได้อ่ะยิ้มให้พี่ยูจินหน่อยยิ้มให้พี่ยูจินหน่อย
ซื้ออีกซื้อกัน
คุณใคร
เอ๊ะ
เทศกาลเจนนี่
เอาพี่ยิ้มให้น้องหน่อยค่ะยิ้มหวาน
อะไรเจนนี่เจนนี่
บิ๊กไหลโมเน่หน่อยบิ๊กบิ๊ก
ไม่ทำอะไรแล้ว
บิ๊กพี่พี่ตามใจหนูไหมหน่อยหน้ากล้อง
มา ง่ายมาก
หนึ่งเด้อเด้อแปดเด้อหน่อย
อันนี้ที่หกเมื่อกี้ลูกค้าสั่งได้พี่เมย์กับน้องค่ะ
โอ้โห
ได้ไง
โหเร็วมาก
โอ้ย
อันนะ
ตามใจไหมคะ
ตั้งใจไหมคะ
พี่พี่ตามใจหนูไหม
เราดัง
หนึ่งเด้อ ห้าเด้อแปดเด้อ นะจ๊ะ เอออันนั้นนะจ๊ะเด็ด ปิงปิงปิงให้แม่ด้วยทีค่ะอันนั้นโอเค ได้
ได้แล้วได้เลย
ตอน
อ่ะหนึ่งนาทีสุดท้ายเร็วๆหนึ่งนาทีสุดท้ายสำหรับนิวทรียลนะ
เออราคาพิเศษสุดจึ้ง้
โอ
ไป
โคตรปัง
วันนี้อีกรอบได้ไหม
อีกรอบอีกรอบพี่บิ๊กอีกรอบสุดท้ายเร็ว
อ่ะ
ซิมซิมไหมใครจะซิมซิม
ชิมชิมชิมให้ให้โมเน่อันใหญ่เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยบิ๊กพี่บิ๊กเอาให้บิ๊กโมเน่อันใหญ่เลย นี่โมเน่ดูครับยูจินดูเดี๋ยวแม่เดี๋ยวพี่เมย์ซื้อให้
ใครจะกินอันนี้ ยิ้มหวานทีนึง
ยิ้มหวานค่ะยิ้มหวานอุ้ย อ่ะยิ้มละ
อันนี้นี่นมบุมนะลูกนมบุม
โอเคค่ะ
โอ้
เดี๋ยวไปหมด
ยากไม่มีอะไรเลย
อ่ะ ห้าเด้อแปดเด้อเลย นี่นี่นี่แปดเด้อค่ะ อันนี้เอานี้แล้วกันอ่ะ
มาใครจะกิน
อุ้ยอันนี้กินไหมคะมีขนมอยู่เอาไหม อ่ะโอเค
อืม
เอาใจย่ามาเร็ว
โอเคค่ะอ่ะคุณโมได้พูดแล้วหนึ่งนาทีแล้วหนึ่งนาที
กินเลยนะ กินอะไรพูดเลยนะ
อะไรนะพี่พี่ตามใจหนูไหม
หนึ่งสองสามพี่พี่ตามใจหนูไหม
อ่ะให้พี่ยูจินเนี่ยค่ะหนึ่งเด้อเด้อแปดเด้อเร็ว
หนึ่งสองสามหนึ่งเด้อห้าเด้อ
นี่มองบิ๊กมองหนูมองอีฟเร็วเร็วเร็วจะไปแล้วหมดเวลาแล้ว
มากิน หนึ่งเด้อก่อน
ด้วยนะจ๊ะ
โมเน่โมเน่
อุ้ย
อ้าวเบบีฮะแม่
โอ้ยนี่ที่อยู่ในท้องแม่ ถ่ายด้วยแม่หน่อย โอ้ยเล็กมากหนูอุ้ยโมเน่ไม่เคยเห็นคนเด็กที่เล็กขนาดนี้ อยู่ในท้อง
อันอันอันนี้พี่จะขายเหรอ
โมเน่
ไม่ไม่
ไม่ใช่ใช่ไหม
โมเน่กล่อมหน่อย กล่อมน้องหน่อย
เออเอ๋ไงเอ๋
อุ้ยโมเน่เนี่ยเด็กเด็กเด็กที่อยู่ในท้องแม่เป็นอย่างนี้เลยนะ
ดูยิ้มดิดูยิ้มดิ
แค่อยู่ในท้องคนนึงค่ะใส่ไม่ได้ลูกลูกเขา
ใจได้ท้อง
ลูกคนอื่นลูกคนอื่น
ใจได้จังเลย
อุ้ยไหนแม่ขอดูหน้าหน่อย อื
คุณน้อง
ม จมูกหมด อันไหนพี่เจนนี่น้องโมเน่
เดี๋ยวดิ
นี่ไหนดูสิฮัลโหล หนูทำฮัลโหล
อ่ะเดี๋ยวติดปั๊บปั๊บไหมครับเดี๋ยวปั๊บให้โมเนี่ย
โอ้ยน้องน้องน้องหิวข้าวไหมถามสิ กินข้าวหรือไม่
อยู่ในดราม่า
ใช่มีคนนึงเดี๋ยวท้องแม่มีคนนึงเดี๋ยวก็ออกมาแล้วลูกอืมนี่นี่ในท้องคุณนะ
จับ
ได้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 ใช่เขาก็มีพี่ยูจินมีหนึ่งคนเดี๋ยวของเราก็มีค่ะ ไปไม่ควรนะเจนนี่
อืม
ไปไป
นายเจนนี่ดูโมเน่เพลินไปเลยอ่ะ
เออ เออนะเจนนี่มีลูกชายเยอะ
นายเจนนี่อู้ดับไปเร็วอ่ะอู้ดับไปเร็วมีโมเน่ในบ้าน
ไปไปเดี๋ยวแม่พาไปให้รางวัลกันไป เออน้องถ่ายถ่ายรูปตรงนี้หน่อยอืม
อ่ะเร่งยุพี่เมย์ลูกขาหามาหนึ่งสองสาม
ยิ้มหวานนะยิ้มหวานเร็วยิ้มหวานมานี่มา
ช่วยไหน
โซซี่ด้วยได้ไหม โซซี่ด้วยได้ไหมโซซี่โซซี่ของแม่ด้วยได้ไหม
โซซี่โซซี่มาถ่ายรูปหน่อย
พี่แซคมาครับพี่มาถ่ายรูปกันครับ
เออโซซี่ด้วย
เอาหน่อยพ่ออุ้มพ่ออุ้มอยู่พ่อ
น่าจะไอ้หน่อย
ได้อันนี้ไม่ได้แม่เพิ่งอ่านถึงแล้ว
ยูจีนยูจีน
พี่เน่พี่ยูจีน
พี่ยูจินพี่ยูจินดูกล้องกันลูก
หนึ่งสองสาม
มามา โซซี่ด้วยค่ะโซซี่โซซี่ของแม่ด้วย
พ่อพ่อนั่งด้วย
แม่บ้านเหรอด้วยทำไมลูกพี่ยูจินมองกล้องเดี๋ยวเราไปไปรับรางวัลกันลูกอันนี้หัวน้องลูก
หนึ่งสองสาม
เอาห้ามยิ้มห้ามยิ้ม
อันนี้แบบนี้
โมเน่มองกล้องหน่อย
พี่เน่
ดูแบบนี้
อยู่ในท้องแม่ลูก
โอเคโอเค
ห้ามยิ้มห้ามยิ้ม
อย่ายิ้มนะอย่ายิ้มนะ
ได้ไหม
ได้เหมือนกันเลยได้เลยลูกเหมือนกันทุกประการ
ได้ไหม
น้องยังเด็กเกินลูก ได้ได้ทานเลยลูกทานพี่ยูจินไปไป
ขอบคุณครับ
ไปเราไม่กวนนะเจนนี่
พี่อยู่เอาวิดีโอปะ
ใจ
เอาเลยครับพี่เอาเลย
ไป
ไอ้ดอกได้เลย
ไปรับรางวัลก่อน
ไม่
ไปไปรับรางวัลกันเอาอยู่กับพ่อแม่ก่อนใช่ไหม
โซกินเยอะแล้วโซ
ไปไปลูกไปไปไป
ฉันบ้าง
ไปไหน
ขอบคุณครับ
ไปไปแม่ไปไปนะเมย์พาไปซื้อของไปไหมไป
เจ๊
ไปไปไปนะเมย์
ซื้อของที่ไหนคะ
เข้าบ้านได้ไหม
โอเคบอกกับป้ายัง
ไปเถอะ
บอกกับป้ายังว่าไปไหน
ได้ได้ขอบคุณมากค่ะ
ถามป้าไปได้ไหมคะ
โอ้ขอบคุณมาก
เพราะว่าไม่ไม่ไม่มีของไม่มีน้ำ
ไปได้ไหมคะถาม
ได้ค่ะ
เออลูกไป
เดี๋ยวป้าก็พา
ไปมา
ไป
ไปเหรอ
นี่ก็ได้เลย
ไอ้น้องรู้จักเขาเหรอคะ
เดี๋ยวยูเดี๋ยวยูจะซื้อที่ของสีเหลืองให้น้อง
โอเคซื้อของสีเหลือง
ไปไปไป
แล้วยูรู้น้องรู้จักน้องเขาเหรอคะ
ทุกอย่างสู่สภาวะปกติ ขา
ไปมี
เอาว่าเออเอาน้อง
ไฟถอยหลังให้พี่หน่อย
อ้วมตึมตึม
มา
น้องอ้วมถูก
ทุกคน สภาวะปกติกลับมาได้แล้วนะ เด็กๆออกไปแล้วเนาะ ยอดขายยี่สิบสามล้านแล้ว ใครคะ อะไรคะลูกนี่มาตรงนี้ก่อน
โอ้ย อาบน้ำแล้วค่ะ อาบน้ำแล้วค่ะ ไปอาบน้ำมา
อืม ไม่เป็นไร เพราะเราประกาศชัดอยู่แล้ว มา เก็บสินค้าค่ะ ผลไม้เมื่อกี้มีอีกไหม
มีค่ะ และในถุงนั้นน้ำมะพร้าว
ใจอ่ะ